วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามว่าจักรเย็บ JUKI มีรุ่นไหนบ้าง มาดูเริ่มต้นกันเลยค่ะ รุ่นแรกนะคะ DDL 8100E เป็นรุ่นมาตรฐานรุ่นเริ่มต้นของจักรเย็บ JUKI เลย ซึ่งเดิมเนี่ยรุ่นนี้ค่ะจะใส่เป็นมอเตอร์คลัตช์ระบบสายพานนะคะ เป็นรุ่นที่มีการใช้มาอย่างยาวนานและเป็นรุ่นประหยัดสุดนะคะ แต่จะมีข้อเสียก็คือจะมีเสียงดังระหว่างเย็บแล้วก็ค่อนข้างสั่นสะเทือนแรงค่ะ ถ้าใครอยู่คอนโดไม่แนะนำมอเตอร์คลัตช์นะคะ ต่อมาลูกค้าที่อยากได้รุ่นที่เย็บเสียงเงียบประหยัดไฟและปรับความเร็วรอบได้ แน่นอนค่ะ เอารุ่น 8100E มาเปลี่ยนใส่เป็นมอเตอร์ไดเรกนะคะ มอเตอร์ไดเรกค่ะ คุณสมบัติก็คืออย่างที่แจ้งเลยเสียงเงียบประหยัดไฟปรับความเร็วรอบได้ แถมคุณจะได้ฟังก์ชันมีไฟ LED ส่องสว่างอยู่ที่หัวเข็ม และมีปุ่มกดมือเย็บทีละฝีเข็มด้วย ก็จะง่ายต่อการเย็บจบชิ้นงาน และแน่นอนค่ะ กอกระสวยจะย้ายมาอยู่ด้านบนนะคะทำให้กอกระสวยง่ายขึ้นและมีดีไซน์สวยทันสมัย สำหรับใครที่อยากได้ระบบอัตโนมัติเพิ่มเข้ามา ฉันอยากได้รุ่นตัดด้าย และย้ำหัวท้ายอัตโนมัติ ต้องเป็นรุ่นนี้ค่ะ DDL 7000A จะได้ระบบอัตโนมัติเพิ่มเข้ามา 2 อย่าง และรุ่นนี้เป็นมอเตอร์ไดเรกในตัวนะคะ เสียงเงียบประหยัดไฟปรับความเร็วรอบได้ ส่วนใครอยากได้ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบนะคะ อยากได้ระบบยกตีนผีเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลย DDL 8000A รุ่นนี้นะคะมีให้เลือกค่ะ มีให้เลือกว่าคุณจะเอาตัดด้ายและย้ำหัวท้ายอัตโนมัติ 2 อย่าง หรือคุณจะอัปเกรดเป็นตัดและย้ำและยกตีนผีอัตโนมัติ 3 อย่าง ต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นระบบ Semi-oil ค่ะ ก็คือเป็นระบบถังน้ำมันแบบปิด ป้องกันไม่ให้น้ำมันกระเด็นเลอะโดนชิ้นงาน และรุ่นนี้นะคะยังมีรุ่นให้เลือก ก็คือคุณจะเย็บผ้าหนาทั่วไป หรือเย็บผ้าหนามาก อย่างเช่นผ้ายีนนะคะ รุ่นนี้สามารถเย็บผ้ายีนได้ด้วย อันนี้คุณแจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะว่าคุณอยากเย็บงานแบบไหนแอดมินยินดีให้คำแนะนำส่วนลูกค้าท่านไหนอยากเอาชิ้นงานตัวเองนะคะ มาทดลองเย็บสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ เรามีโชว์รูมให้ทดลองเย็บทุกรุ่นเลยนะคะ บริษัทจักรทอง Sewing Machine จำกัดอยู่ใกล้ซีคอนบางแค เรายินดีให้คุณนำชิ้นงานมาทดลองเย็บได้เลยค่ะ อย่าลืมมาลองกันนะคะ